ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook 800 Robux ในราคา 120 บาทเท่านั้น สุดยอด หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPG Shop ร้านเติม Robux เรท 6 รายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรท 6 รายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ แล้ววันนี้อยู่เกม Piggy นั่นเอง ใช่ วันนี้พี่จะพาพวกเรามาทำอีเวนต์ Ready Player 2 กันก็จะได้มงกุฎกับเสื้อและก็กางเกงแบบนี้นะ เวลาใส่แล้วมันต่อกันเป็นเสื้อคลุมยาวๆ เท่ดิ แต่ว่าชุดมันก็จะม่วงๆหน่อยนะ แล้วก็ <laughs> บอก <laughs> พี่เกลียดความลูฟี่นี้ ทีนี้มันจะเริ่มทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป ก็เราจะให้เพื่อนคนหนึ่งเป็นคนล่อ Piggy ก็ได้ อันนั้นก็ง่ายดี หรือจะให้เล่นเป็น player เป็นในห้อง V ก็ได้ นั่นแหละ แล้วให้ player คนหนึ่งก็วนเวียนไปอยู่งั้นแหละ <laughs> สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องเปิดประตูของบ้านนี้แล้วก็หาไม้ม็อบให้เจอก่อนเป็นอย่างแรก นี่ต้องเปิดกุญแจแดงก่อน แล้วก็หาไม้ม็อบ ก็ทุกคนก็เปิดนู่นเปิดนี่ไปก่อนก็ได้ แล้วทีนี้เราก็เอากุญแจมาตัดตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนก็จะมีไม้ม็อบกับกุญแจสีฟ้า แต่จริงๆของมันก็สุ่มแต่ไม้ม็อบส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบน เราก็จะได้ของที่เราต้องการมาแล้ว แต่ไม่รู้กุญแจแดงเปิดหรือยังนะ ได้กุญแจเขียวมาเรียบร้อย เอากุญแจเขียว กุญแจแดงก็น่าอยู่ในนี้แหละ <laughs> โดนทำอะไร <laughs> Piggy โดนติ้มเหรอ
ตอนนี้พี่เปิด โดนตำรวจ
อ๋อ โดนคุณตำรวจรวบ โอเค
ขี่ไม้กวาดเร็วเกินเหรอ
ขี่ไม้กวาดเร็วเกิน โอเค เมื่อมีคนเปิดประตูกุญแจแดง เรียบร้อย แล้วก็เอาม็อบมาเช็ดน้ำตรงนี้ แล้วก็ประมาณ 6 นาทีหรือ 5 นาทีนี่แหละ กดฟังว่าเคาะกี่ครั้ง เปิดเสียงเพลงในเกมดังๆ เราสามารถกดซ้ำเมื่อฟังซ้ำอีกรอบได้นะ
สามครั้ง
1 2 3 กดฟังซ้ำได้ทีหนึ่ง
ใช่สามครั้ง
1 2 3 โอเค เมื่อเราฟังเสียงว่ามันเป็น 3 เสร็จ ให้เรากลับไปยังจุดที่เรียกว่าจุดห้องอาหาร กลับมายังภัตตาคารที่มีโต๊ะอาหารเยอะๆ หลังเก้าอี้นี้กดเลขตามจังหวะเคาะ 1 2 3 นี่ตามนี้เลย เมื่อเราฟังว่ามันเป็นเลข 3 แล้ว ให้เรากลับไปยังห้องเดิมนะครับ เพื่อฟังเลขชุดใหม่อีกรอบหนึ่ง 1 2 3 เอ้ย รอบนี้ 2 ให้เราเข้ามาที่ห้องซักผ้านะครับ
หนึ่งสอง
ตู้ซักผ้าเยอะๆอย่างนี้ ข้างในด้านหลังกด 1 2ตามจังหวะเสียงเคาะเลย ต้องเรียกว่ากดตามจำนวนครั้งที่เคาะใช่ไหม ทีนี้เข้าไปฟังเสียงเคาะอีกรอบหนึ่ง 1 2 2เมื่อกี้ก็จะเป็นเลขซ้ำนะครับ แต่ว่าการเคาะครั้งที่3เนี่ย ก็จะเป็นลูกเต๋าสีน้ำเงิน เป็นลูกเต๋าก้าวหน้า ก้าวหน้า โอเค ก็เป็น3 2 2นะ เมื่อเราหมุนครบเลข3จำนวน ให้เรามาที่ประตูนี้ มันจะพูดว่า สวัสดี ฉันได้ลองเอาไอ้แว่น virtual reality หรือแว่นโลกสมมุติ แว่นจำลองความจริง แว่น <laughs> แว่น VR ลูกมาใส่เนาะ แล้วก็ติดอยู่ในนี้ให้เราเข้าประตูเข้าไป ทีนี้ให้เราโยกสวิตช์ให้ไปด้านหน้า อย่างนี้ มันจะเป็นการโยกแบบเวลาเราโยกอะไรอ่ะ ไอ้ข้างๆมันจะโยกตามไปด้วยอ่ะ อย่างนี้เลย ข้างๆมันจะเกิดปฏิกิริยาไปด้วย ให้เราโยกไปข้างหน้าให้หมด แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิด พอเข้ามาตรงนี้จะเจอคุณช้างบอกว่า โอ้ สวัสดี ฉันติดอยู่ในนี้ คุณช่วยทำให้ฉันหนีไปหน่อยได้ไหม เราก็ทำให้เขาหนีไปได้โดยการดับคบไฟข้างๆ กดที่ไอ้แท่นขาวๆก็ได้ กดที่แท่นขาวๆดับง่ายดิ ไม่ต้องปีนก็ได้นะพี่ว่า หรืออาจจะปีนก็ได้ถ้ามันไม่ถึง ทีนี้ให้เราโยก กดอันซ้ายสุด ถ้าเอาง่ายๆนะ กดอันซ้ายสุด แล้วก็กดอันกลาง อย่างนี้ มันจะได้โยกลงมาหมด แล้วก็วิ่ง เพราะว่าประตูนี้มันจะปิด คือไอ้ประตูหน้ามันจะเปิดเลยประตูข้างหลังจะปิด เอ้า เวียดแชมป์ <laughs> เวียดแชมป์มาตอนไหน <laughs> เวียดแชมป์เข้ามาทันด้วย เขาบอกว่าผมได้ช่วยฉัน เราออกจากที่นี่กันเถอะ ตอนนั้นมัน3 2 2ใช่ไหม ให้เราดูแผ่นป้ายพวกนี้ แล้วก็นับอันนี้คือ 3อันนี้คือ3กดเข้าไป
ใช่ นี่ไงสาม
จึก แล้วหา2คือเรานับตามจำนวนขีด สมมุติว่านี้คือขีดนี่ไหม 1 2 3 4 นี่คือ4นะ
นี่สองอยู่นี่
ตามจำนวนขีดมัน อันนี้คือ2อันนี้2จึก แล้วก็กด2ตามอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราได้3 2 2จริงๆมันจะมี piggy ตาสองสีเนี่ยนะ
มาเร็ว
มันจะมี piggy ตาสองสีมาไล่เราด้วย โอ้ โอเค แล้วเราก็จะหนีออกมาได้ โอ้ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มารอต้อนรับ เขาบอกว่าขอบคุณที่ช่วยฉันหนีออกมาได้ ฉันจะตอบแทนคุณยังไงดี โอ้ เอานี่ไป ฉันมีของแปลกๆ วางไว้แถวๆนี้ มันเป็นของคุณแล้ว ก็จะเป็นมงกุฎนี้นั่นเอง คือมันจะเป็นมงกุฎพร้อมกับเสื้อและกางเกงแบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเค งี้นี่เป็นไอเทมของ Ready Player 2 นั่นเอง ในแมป Piggy นะ เดี๋ยวไอเทมที่จะไปซูมให้ดู โดยตัวไอเทมที่เราจะได้นั้น มันจะมีทั้งหมด 3 ชิ้น ก็คือ Crown of Madness Robes of Madness แล้วก็ Pants of Madness นั่นเอง ใช่ จะเป็นเสื้อคลุมยาวสีม่วงๆ สวยงามนั่นเอง ก็จะจบแล้วสำหรับ อีเวนต์ Ready Player 2 นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดซับ และสามารถพิมพ์ความคิดเห็นอะไรข้างล่างก็ได้ พี่อ่านทุกเม้นต์นะ แล้วก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โหโดนทิ่มหลังกำแพงตาย